นี่ก็มาเกือบหมดแล้วนะเหลือสองคนเดี๋ยวเราไปหาลุงดีกว่า ฮัลโหลสบายดีไหมลุงอ่าเจ้าป่ามา
Ah,
วิญญาณเจ้ากำลังหิวทิวทัศน์สินะ
Warbati. Ugwang.
เอาอะไรมาให้อีกเนี่ย ตา
Gas.
โอ้โหตกใจหมดเลย
Aya.
ดูดีรอยบุ๋งบุ๋งเลยอ่ะอือหือ ตาของอุดำเหรอ ดวงตา ดวงตาของพวกอุดำดื่มสิ
Udambi.
มองผ่านดวงตาของพวกอุดำ
Upafi.
โอ้
Udam.
โอ้ยพาเราไปไหนอีกเนี่
Fakwiha aya pashta.
ย คือเราดื่มจนเกลี้ยงเลยนะ โอเคอะไร โอ้โห เอาแบบว่าตามนั้นเลยแล้วกัน คือต้องไปหารูปปั้นผู้หญิงนะ โอ้ยเมาอ่ะตัวเอง โอ้โห ยังไม่ทันไรเลยเนี่ย โอเคเริ่มเลย อันนี้เดี๋ยว ตรงไหนเนี่ย คือ โอ้โห เราเข้ามาในเมืองอะไรเนี่ยมีน้ำคงน้ำแข็ง คงภูเขาอะไรโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเดี๋ยวใจเย็นเมื่อกี้ พักจอยแป๊บนึงเพราะว่าอ่าน เอส เอส ความหนาวฆ่าอุดำ ทำไมพวกเราต้องตายโอ้โหเด็กเต็มเลยอะ อย่าจับนะ อย่าแตะต้อง ทำไมอะจับไม่ได้เหรอจะจับอะมีอะไรปะล่ะ โอเค ของข้านะแกห้ามแตะต้อง โอ้โห โอ้โหดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนอีกเนี่ยทำอะไร จับโอ้โหมันขาวหมดเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เราอยู่ที่ไหนเอ่ยนี่ไงเรามีกระบองหนามด้วยเออ ไปไหนต่อ หูย อ๋อนี่พวกอุดำอยู่นี่เหรอ ทำไมหมู่บ้านมันเป็นอย่างเงี้ยมีหิมะ โอ้โห เดี๋ยวอ๋อนั่นไงพวกนี้ เดี๋ยวเจอกระบอง นี่โยนใส่เลยพวกแกสู้ข้าไม่ได้หรอกมาสิมา เพราะอะไรรู้ไหมเพราะดวงตา กินแล้วเมาอ่ะเคยเห็นเปล่า นี่มานี่เลยนี่โดนทุบโดนทุบ มาสิมาเฮ้ยข้างหลังก็มีนี่เหรอย้อนหลังเหรอ แสบนะอือหือมา เอากระบองข้าไปนี่โอ้โหแบบมันมากคือตีแล้วกระบองมันกลับมาที่เดิมโอ้โหยอมรับเลยอะ ชอบจริงนะยอมรับ โอ้ยนี่แน่ นั่นไงมาสิ ยังไม่เลิกโอเค คือ มันยังไงอ่ะ มันรู้สึกวังวนยังไงไม่รู้อะนะ ดีนะที่เรากลับออกไปได้ หลังจากจบแล้วเนี่ย มันแค่ภาพในจิตจริงป่ะ คือคิดอย่างนั้นนะคะ เปล่า ขี้กลัว กลัวพวกมันมาก โอ้โห พวกมันตัวใหญ่ด้วยแถมใส่หน้ากากอีกนี่แน่ โยนใส่หัวกระบาล ดีนะเฟี้ยงไปแล้วกลับมาอีกอะ ไอ้นี่ เดี๋ยวทำไมมันเยอะจังวะเนี่ย
Udam Bagma.
โอ้ย จะตายไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ดูดิ อ๋อนี่อะรูปปั้น ที่ปกป้องพวกอูดำ แต่ทำไมเป็นผู้หญิงอะ
Chichlao.
เรียกว่าอะไรนะ Alone Woman เหรอ ไม่เข้าใจ คือเราต้องตีรูปปั้นใช่ไหม หรือยังไง อะไรยังไง ไม่เข้าใจ โอ้โห อย่าหนีเราดิน้อง มานี่เลยมา อุ๊ย อื้อหือ ดูเสียงดิ คือหิมะมันร่วงใช่ไหม เจ๊จะไปไหนล่ะ นี่ไง โอ้โห เจอเฟียง หนีอีก เราต้องตามนะ ทำให้มัน ไอ้นี่ไปเลย มามามา โอ๊ย โอ้โห มันไอ้นี่ได้ด้วย เฟียง มา อุ๊ย เฟียงไม่ได้แฮะ เดี๋ยวก่อน โอ๊ย เจ็บ โอ๊ย นั่นไง นางหนีไปแล้ว ตาม โอ้โห นี่ไง เอากระบองพี่ไปกิน อย่า อย่า มานี่มา นี่ อุ๊ย โอ้โห โดนไอ้นี่มันเจ็บเลยหงายหลังเลยอ่ะ นี่ นี่ เอาให้หมด อย่าหนีสิวะ แน่จริงอย่าลุม โอ๊ย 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 โดนอีกป่ะเนี่ย อ๋อ นางหนีไป โอ้โห ดูกระบองเราเต็มเลือดเลยนะคะ นี่ไง พวกนี้ยังอยู่อ่ะ เดี๋ยว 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 ติดอะไรวะเนี่ย จะมาติดอะไรตอนนี้เนี่ย เอากระบองพี่ไป มา มา เดี๋ยว นางคนนี้ก็อย่าหนี นี่แน่ อุ๊ย ปะโถเอ้ย โดนอะไรเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวอย่าพึ่ง หุย มันมาเพิ่มเรื่อยๆ นี่แน่ อันนั้นก็เอาไป เดี๋ยวพยายามหลบนางด้วยนะเนี่ย อือหือ ไม่ใช่พวกหูดำอย่างเดียว อุ๊ย โดนเต็มๆ ใจเย็นดิพี่ ไอ้พวกนี้ยังอยู่อีกเหรอ เอาของพี่ไปกินไป รำคาญมากเกะกะ อุ๊ย โอ้โห บ้าเอ้ย แน่จริง อย่าลุมดีวะ มานี่เลยนางอะ นี่ไง ตีแล้วไปไหม โอ๊ย โดนอีกแกะ ปะโถเอ้ย นี่ไง เอากระบองไป เฮ้ย มันคือ มันสูงมากอะ ทำอะไรมันไม่ได้เดี๋ยวยายคนนี้ก็ จ้องจะเล่นงานเราอยู่นั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยว ถอยถอยไปเล่นงานไอ้ที่อยู่ข้างบนนี่แป๊บ มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลย โอเค ทำไมอย่าโอ๊ยโอ้โหแน่จริงอือหืออย่าหนีดินี่ก็เกะกะ โอเคตามนางไปเลย กว่าจะหมดเมื่อกี้ อะไรอีกเนี่ยอย่าบอกนะว่าเพิ่มมาอีกอะ โอ้โหดูดิเต็มเลยอะ เฮ้ยขออย่าลุมเอาไปทีละสอง นี่แน่ โอ้โหดูดิอ๋อนางหนีไปเรื่อยๆนะเราต้องตามไปนะ โอ้โหเจ้าประคุณเอ้ยนี่ดงของมันหรือไงเนี่ย โอ้โหจัดปาร์ตี้เหรอ นี่แน่อย่ามาให้พี่โอ้โหมันไม่เป็นไรด้วยนะอย่าลุมดิวะโอ้โหนี่เอาไปไอ้นี้ก็เอาไป นี่แน่อื้อหือดีนะที่โยนกระบองได้เฮ้ยกระบองเกือบหักเมื่อกี้ ใครโดนเมื่อกี้นี่ไง นี่มา อุ้ยกระบองยังไม่นั่นเลยอ่ะเห็นปะ เมื่อกี้กระบองเกือบแตกอ่ะ โอเคได้ยังเนี่ยอย่าบอกนะว่ามีอีกอ่ะอือหือสุดๆเลยนะ เฮ้ยยังอยู่อ่ะแกยังอยู่เหรอ อือหือกระบองมันไม่ทำงานน่ะนี่ไงเจอที เอาไป ไม่ต้องร้องไม่ต้องดีใจแหม แค่มาเยี่ยมเยือนเท่านั้นเอง นี่แน่เป็นไงล่ะใครวะยิงอ่ะไอ้ตัวนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยนี่รอให้กระบองไอ้นั่นก่อน เฮ้อกระบองไม่ทันเลยโอ้โหเฮ้ย โอ้โหจะตายไหมเนี่ยโดนเยอะสักขนาดนี้ มาดิมานี่มามาไอ้นี่ยังโอเค เอากระบองพี่ไปโอ้โห พ่อคุณตัวบึกบึกงั้นเลย อือหือพี่ก็ชอบอยู่ตัวใหญ่เนี่ยมาสิมา แน่จริงมาอือหือใหญ่ซะเปล่า อึดหรือเปล่าล่ะแหมมันอึดจริงนะขอบอก โอเคเราต้องตามนางไปเลยอย่าหนีนะเว้ยนี่ใครอีกเนี่ย โอ้เล่นธนูเลยอ่ะเอากระบองพี่ไปนี่อีกตัวนี่เอาเฟี้ยงไม่ถึงนี่เอาไปโอเคนางยังอยู่ใช่ไหมเฟี้ยงเลยนี่แน่จบ เรียบร้อย แม่กว่าจะเสร็จให้ตายเหอะโอ้โหแบบยอมรับสุดๆนะเราต้องกลับไปหาอีตา เรียบร้อย คือต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าเอ่อคีเล่นสองภาษานะเอ่อช่วงที่พูดเนี่ยจะ ข้างล่างไทเอ่อ title นะคะเป็นภาษาอังกฤษนะข้างเอ่อข้างบนนี่จะเป็นภาษาเยอรมันนะคะ ก็คือเอาทั้งสองอย่างเนี่ยคือ ไม่รู้เหมือนกันแปลแล้วมันไม่แปลให้ โอ้โหเรากลับมาแล้วนะคะหมอผีนะเจ้ายังมีชีวิตอยู่
Wafta.
ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยอ้วกแตกเลยโอ้โห
Ba Pafeta.
ไม่อ้วกได้ไงกินดวงตาไปสักขนาดนั้น
Pal palhu udam bakli.
ทางใต้แข็งแกร่งพวกอูดำเยอะหรือน้อย
Shunta daba dabu.
โอ้มีการเอาไปดมด้วย อี
Galaita. Udampacha.
ข้าเห็นพวกอูดำหนาวเหน็บ
Shrash.
จริงเหรอ
Yagisusar.
กำลังหนาวสั่นป่วยและตาย
Swarga.
Marmari. Makwadi. Udam shashkwanishla.
แต่ทำไมรูปปั้นปกป้องพวกอุดำล่ะ
Udams.
นั่นน่ะสิ
Masup near Pachi.
ข้าฝันถึงพวกอุดำตลอด
Uh, Uda!
ทำความต้องการของเจ้า เจ้าป่า
Uda blaha guarpati.
ไปสิ อะไรไล่ออกไปไม่ถามเหรอว่าเป็นไง โอ้โห รอดออกมาได้ก็ โอ้โห เลิศแล้วเนี่ย คือเราเข้าไปอยู่ตรงนั้นนานแค่ไหนเนี่ย ออกมานี่หน้ามืดเลยอะ โอเค ไปไหนกันต่อ ไม่เอาอะไปหาลุงต่อดีกว่า คือเมื่อกี้แกเอามาให้นะ แล้วแกเอาวางไว้ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวกินให้จบๆกันเลยเลยกันลัน เนาะ ลุงนี่อะไรดื่มอีกได้ไหมอะ ดมแป๊บ เหม็นเลือดวุ้ย
Takari. Suna.
จมูกเจ้าดีมาก
Mishayu alutifadata.
ทักค่ะ เจ้าได้กลิ่นของวิญญาณข้าสินะ
Bal bal pafital urusu.
ความแข็งแกร่งในโอรส
Kwai kwashraba.
ทุกครั้งที่ดื่มจะทำให้วิญญาณล่องลอยไป
Shayu nawa sadada.
บางทีเจ้าอาจกำลังร้องลำอยู่บนฟ้า
Saif naba suhayayata.
บางทีนะ
Shunta. Guar buhata. Ha ha. Nai.
เจ้าอยากไปล่าสัตว์
Tiki balbal.
ไม่ไม่ มันแรงมากสำหรับเจ้า โอ้โห ยังจะดื่มอีกเหรอ
U mihi pafitaldaf,
เอามาให้ข้าสิ
quae bal bal,
แล้วจะดูว่ามันแรงแค่ไหน
tu sabashmas.
ติดใจเลยสิ กินเลือดสดๆซะขนาดนั้นน่ะ
Tishayu sakwatakar.
ตามจิตเจ้าไป
Ma.
แต่เมื่อเจ้าดื่มมันเข้าไปแล้วเนี่ย
Ais pafeta.
ข้าคงช่วยเจ้าไม่ได้นะ
Natasalwa makam.
ดื่มแล้วตายป่ะเนี่ย คือมันต้อง hardcore ใช่ไหม ที่ดื่มที่บอกว่ายานี้มันแรงอะ โอเค จะแรงก็ดื่มนะ ลองดูนะคะว่าจะรอดป่ะ โอ้โห
Aisha.
ก็ไปกันเลยค่ะ เรียบร้อย คือหมอบอกว่าห้ามดื่ม เพราะว่ามันรุนแรงนะคะ สำหรับฝันครั้งนี้หรือว่าเรียกอะไร vision ครั้งนี้นะคะ เขาบอกว่าอาจตายได้ นั่นไง มาแล้ว เราต้องมากับโมมุด โอ้โห พี่โมมุดใช่ไหม คือเมื่อกี้ยังตกใจไม่หายเลยนะ คือว่าเราเป็นอะไรนะ เราต้องเป็นโมมุดหรือว่าเราขับโมมุดเราไม่เข้าใจ โอ้โห แล้วมันเกิดอะไรขึ้นแถวนี้เนี่ย โอ้โห ดูดิ เกิดฆาตกรรมหมู่เหรอ กระดูกเพียบ มีอ๋อ นั่นไงแรดตัวนี้ใช่ไหม พี่แรด เราต้องตามตัวนี้ไปนะคะ ก็ต้องไปสู้กับแรดนะ แล้วเราต้องตามวิญญาณแรดไปนะ พวก เฮ้ย มา นี่ไง โดน มาสิ มาสิ อย่าหนี โอเค นี่คือการเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ยังไม่เจอของจริงนะ นี่ นี่ โอ้โห คือเราต้องกดนะคะ เราทำอะไรไม่ได้เลย เราบอกตรงนะ พวกนี้มันแข็งแรงมาก ใจเย็นพี่โมมุด ตูดใหญ่ก็งี้แหละ ใจเย็น ลดหุ่นหน่อยก็ดีนะพี่ โหคือพวกแรดพวกเนี้ยมันแบบมันรุนแรงมากนะ ดูดิ โอเค ใจเย็นใจเย็นโอ้โห น้องข้ามไปได้ไหมพี่โมมุใจเย็นนั่นไงไม่ล่วงได้ไง ตัวก็ใหญ่เท้าก็ใหญ่ อะไรก็ใหญ่หมดหรือเปล่า ถ้าตัวใหญ่นี่มันต้องใหญ่หมดนะโอเค ไปกันเลยเร็วๆนู่นไง โอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องมา อะไรนะเราต้องมาตาม แรดไปใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เดี๋ยวคือเรา ทำได้อย่างเดียวคือตบด้วยงวงเท่านั้นเองนะคะเราก็ลงไม่ได้ด้วยนะเออนั่นไงมาละเอาหินพี่ไปกิน นี่ ตบสิจ้าโอ้โห มาดิมา ตบด้วยงวง อย่าล้ม โอ้คือแบบมันไอ้นี่มากอะ <laughs> วิ่งไปชนไอ้นี่นี่ โอ้โหจะไปไหนล่ะแน่จริงอะมาดิโอ้โหคือพวกมันแข็งแรงมากนะนี่แน่ นี่แน่ จะหนีไปไหนอือหือดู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  วิ่งกวนซะขนาดนั้นนี่ไงลอยไปเลยกระเด็น มาดิมามีอีกไหม เราก็ต้องไปต่อนะ เฮ้ยโอ้โหพวกแรดนี่มัน คือมันชนเราไม่พอนะ มันยังแบบทำให้หินร่วงมาใส่เราด้วยนะเอออือหือมาดิมาดิมาจะหนีไปไหน เอาให้ตายนี่แน่ โหเราเราสู้อะไรกับมันไม่ได้เลยนะคือไม่มีอะไรเลยอะเครื่องทุ่นแรงก็ไม่มีเลยนะมีแต่งวงอย่างเดียวอะ โอ้โหแล้วเท่าที่ดูนั่นน่ะนั่นดูเนี่ยดูดิเห็นปะ มันทำหินหล่นนะแล้วถ้าโดนเรานี่ก็ตายเลยนะ คือคี ขับมอมูดอยู่มอมูดตัวนี้ก็ไม่ได้ใหญ่เลยนะเล็กนิดเดียวนะแล้วอย่างมันไม่สตาบิลเลยนะมันคือแบบ โดนไปนิดก็ตายเลยนะเนี่ย มาดิมานี่แน่เป็นไงนี่อีกตัว นี่แน่ตายปะล่ะโอเคเราไปต่อเลยอ่ะ คือวิญญาณแรดมันโยนหินใส่เราด้วยนะเจ็บนะบอกไว้เลยหรือไม่ก็ตายเลยแหละ เฮ้ยนี่ไงอือหือไอ้แรดอย่าให้พี่โมโหนะ มาเฟียทั้งนั้นเลยดูดิ อ๋ออันนี้ถิ่นของมาเฟียนะคะก็คือพวกแรดทั้งหลายนะ คือโดนพวกนี้มันลุมนี่สุดๆเลยนะอย่าแรดพวกเอ้ยเราต้องตามวิญญาณไปนะจบยังเนี่ยโอ้โห ขอบอกเลยว่าสุดๆเราต้องตามมาไม่ทำอะไรกันแถวนี้โอ้โห มาแช่น้ำร้อนกันเหรอ โอ้โหมีการน้ำพงน้ำพุเรียบร้อย มา สู้ให้เต็มที่โดนพวกแรดลุมก็ยอมอ่ะคือเราไม่ใช่ผู้ชายนะเว้ยเราเป็นผู้หญิง ไปไหนอะเนี่ย มามาดีมา โอ้โห วิ่งมาเลย นี่แน่ เฮ้ย เจ็บชิบเป่งเลยอะ เวลาโดนมันชนนะ คือแบบตัวมันไอ้นั่นเลยอะ เดี๋ยวคีต้องหาที่หลบก่อน อือหือ อย่าให้มันชนตูดเราได้ คือพวกนี้มันชอบลุมอะไรอย่างเงี้ย นี่ไงเห็นปะ มันจะวิ่งมาชนตูดเราอะ เราต้องหลบ นี่แน่ มามา เฮ้ย วิญญาณแรดโดนชนนี่ไม่ไหว คือเดี๋ยวคีหาที่นี่แป๊บหนึ่ง นี่ไงมาสิมา นี่แน่ โอเค นี่แน่ หลบได้ยัง โอเค เดี๋ยวต้องหาที่หลบ นี่ โดน โดน เดี๋ยวเดี๋ยวหลบตรงซอกหินนี่ละกันนะ ไม่อย่างนั้น มาดิมา คือถ้าเราไม่หลบนี่ไม่ได้เลยนะน่ะ มามา นี่ ดู นี่ โอ้ย ดูดิ เต็มเลยอ่ะ โอ้โห ขอบอกเลยว่า งานนี้โดนแรดรุมก็ไม่รู้จะไอ้นี่ยังไงแล้ว พยายามให้ตูดอยู่ไอ้นี่นะ อือหือ อยู่กับพวกโขดหินน่ะ ไม่อย่างนั้นพวกนี้ลุมเรานะ นี่ไง มาดิมา มา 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 ใครมาชนหมดอ่ะ นี่เราต้องบังหินเอาไว้นะ นี่คิดจะชนพี่เหรอ นี่เหรอ โอเค อย่าให้ตูดโดนนะ พวกมันชนกันแล้วกัน หุยหินเมื่อกี้พังเลยอ่ะ นี่มา ทำอะไรตูดพี่ไม่ได้ละสิท่า มาสินะ มา ไม่ยอมหันตูดให้หรอกจ้า ชอบทางตูดเหรอหรือไง มาดิมา นี่ โอ้โห ให้ตูดติด ภูเขามีที่ไหนอ่ะ โอเค หมดย่างนู่นมาอีกมา มาสิมา พี่คอย โอ้โห ไอ้พวกมาเฟียแรดนี่ไม่ไหวจริง นี่มา นี่แน่ โอ้โห โอ้โห โดนแรดลุมนี่ไม่คุ้มเลยจริงๆ นี่จะขึ้น นี่เหรอ จะขึ้น ไอ้นี่เหรอ โอ้โห นี่แน่ มาสิมา ตบให้กิ้ง ตบด้วยงวง ชอบมาข้างหลังนัก นี่ไง โอ้โห เกมนี้มันยากจริงๆนะ ขอบอกนี่ไง หมดยัง นี่เหลือตัวสุดท้าย มานี่เลย ไอ้วิญญาณแรด นี่แน่ คือเราต้องฆ่าตัวนี้ให้ตายนะ มาดิมา แน่จริงตัวต่อตัวเมื่อกี้เจอลุมแหม ยังไงฉันก็รอดจ้าจ้า มาดิ นี่แน่ โอ้โห มันหายตัวได้ด้วย เนี่ย มาเลยมา มาดิมา เดี๋ยว นี่ เจอ เป็นไงล่ะ มาสิ อย่าหนี นี่ โดนไป นี่ สู้กับแรดนี่ไม่คุ้มเลยนะ ตัวใหญ่ซะเปล่า เมื่อกี้ โอ้โห เป็นไงล่ะ ตบจนตายเลย เรียบร้อยนะคะ โอ้โห ยอมรับนะไอตารุงเนี่ยหมอดูบอกว่ามันรุนแรงมากนะคะ บอกเลยไม่ขอดื่มอีกแล้วนะจ๊ะจบพอละมันโหดมาก ตายมาพันรอบเลยบอกจงกว่าจะรอดนะคะต้องดื่มต่ออีกใช่ไหมเนี่ย โอเคนะคะเดี๋ยวเราต้องกลับไปหาลุงหมอไปดูแกว่านะคะว่าแกจะให้ดื่มอะไรอีกเดี๋ยวคีขอจบ part นี้เจอกัน part หน้านะคะสวัสดีค่ะ